สมาคมไทยจีนจังหวัดสุรินทร์จัดเทศกาลง่วนเซียวหรือเทศกาลโคมไฟ ที่โรงแรมทองธารินทร์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์สมาคมไทยจีนได้จัดเทศกาลง่วนเซียวหรือเทศกาลโคมไฟ ซึ่งเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงครั้งแรกในรอบปี หลังผ่านพ้นตรุษจีน ตรงกับวันที่ 15 เดือนอ้ายในปฏิทินจันทรคติ ในคนไทยชาวจีนจะนิยมประดับโคมไฟเพื่อความเป็นสิริมงคล ดังนั้นจึงมีการเรียกเทศกาลนี้อีกอย่างว่าเทศกาลโคมไฟ โดยมีนายวิชัยสมบัติไหมไทย นายกสมาคมไทยจีน พร้อมด้วยคณะกรรมการ และพ่อค้าคหบดีชาวสุรินทร์ ร่วมกันเชิญธงชาติไทยจีน เชิญมังกร สิงโต เชิดเข้าสู่บริเวณพิธี โดยมีนายพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีเปิดงานง่วนเซียว โดยมีอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 3 นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสุรินทร์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ และสมาคมคนไทยเชื้อสายจีนทุกตระกูล เข้าร่วมในพิธีกว่า 800 คน ก่อนร่วมกันร้องเพลงชาติไทย เพลงชาติจีน และเพลงสดุดีจอมราชา และชมการแสดงจินตลีลาของเยาวชนจากโรงเรียนวานิชนุกูลที่สวยงาม การร่วมร้องเพลงจากพ่อค้าคหบดีจากทุกตระกูลต่างๆ และพิธีเก๋งเหล้า หรือพิธีมอบส้มมงคลคารวะผู้อาวุโสคนไทยเชื้อสายจีน ที่มีอายุ 80 ปีขึ้นไปจำนวน 33 คน โดยมีผู้อาวุโสสูงสุดคืออายุ 99 ปี
การโรงพยาบาล หัวหน้าส่วนราชการ พ่อค้า คหบดี ผู้มีเกียรติที่เคารพท่าน วันนี้ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาส ได้มาร่วมงาน ง่วนเซียว นะครับ และก็ ถ้าดูแล้วคงเป็นงานโคมไฟ นะครับของชาวจีนซึ่งเป็นเทศกาลที่เราจัดกิจกรรมหลังจากที่งานตรุษจีนแล้ว ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดี ที่เราสร้างความสัมพันธ์อันดี ในการ เสริมสร้างสัมพันธภาพ ทั้งพวกเราเองในจังหวัดสุรินทร์ และก็เชื่อมต่อนะครับ อย่างพี่น้องชาวจีนด้วย ทำให้ ประเทศที่เสนอผมนะครับจากทุกภาคส่วน จนทำให้สารกลาง ส่วนใหญ่ก็นั่งอยู่ตรงนี้ตบมือขอบคุณนะครับ ทุกท่านเลยครับ เรียกว่า เขาสวายครับ มี พระพุทธสุรินทร์ ตอนนี้ครับหลายท่าน ผมไม่
อัศววัฒน์ พัฒทองกนกจังหวัดสุรินทร์รายงาน